มาต่อกันที่อีกหนึ่งงานดีๆนะครับที่ส่งเสริมเอกลักษณ์ความเป็นไทยอย่างผ้าไทยนะครับที่ตอนนี้กำลังโด่งดังไปไกลในเวทีโลกครับ
กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจัดสามกิจกรรมพิเศษเผยแพร่ผ้าไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาค่ะ ประเดิมด้วยนิทรรศการมรดกภูมิปัญญาผ้าไทยที่รวบรวมเรื่องราวพระอัจฉริยภาพเกี่ยวกับผ้าไทยประวัติและผลงานของศิลปินแห่งชาติที่มีผลงานโดดเด่นด้านผ้าไทยตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่ไลฟ์สไตล์ฮอลล์ชั้นสองศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะพร้อมจัดแฟชั่นโชว์ภูมิปัญญาผ้าไทยดีไซน์อาเซียนผลงานการออกแบบผ้าไทยโดย สิบ สุดยอดดีไซเนอร์จากกลุ่มประเทศอาเซียนในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ที่รอยัลพารากอนฮอลล์ค่ะปิดท้ายด้วยงาน International Couture Fashion จะแสดงงานออกแบบเครื่องแต่งกายผ้าไทยโดยสุดยอดดีไซเนอร์ไทยและระดับโลกจากประเทศฝรั่งเศส ญี่ปุ่น สิงคโปร์ และเกาหลี โดยมีห้องเสื้อ Fly Now Nagara และ Theater เป็นตัวแทนจากประเทศไทยค่ะ